อุด ผมได้เอาน้ำนะครับ ปกติท่อเนี่ย ต้องวิ่งเข้าไปเลี้ยงที่ท่อตัวนี้ ท่อตัวนี้นะครับ ที่มันวิ่งมาเนี่ย มันต้องวิ่งไปนี่ แล้วตัวเนี้ยก็จะต้องวิ่งมาที่ตัวนี้ เราก็เลยถอดมันออก ปกติมันจะต้องวิ่งขึ้นมานะครับ ท่อเนี้ยวิ่งมาขึ้นตัวนี้ เราก็เอาตัวเนี้ยที่จับมันอยู่ข้างล่าง ก็มาขึ้นใส่เลย น้ำก็จะวิ่งกลับไปเลย โดยที่ไม่ต้องผ่านตัวเนี้ยครับ ตัวนี้มันจะทำเป็นน้ำร้อนครับ เข้าไปเลี้ยงตรงเนี้ยทำให้ตัวนี้ร้อนอุ่น เราลองเอาออกดูนะครับเผื่อน้ำมันอากาศมันเย็นขึ้น จะได้แรงมาเพิ่มขึ้นหน่อย แรงโม้ครับแรงโม้ ตัวนี้นะครับเป็นระบายอากาศ เครื่องน้ำมันเครื่องครับ มันก็จะวิ่งมาเข้าเนี่ย เข้าที่กรองตัวเนี้ย มันก็จะทำให้น้ำมันเป็นคราบ ผมก็ว่าจะอุดก่อนนะ จะลองทดลองอุด แต่มันสกปรกเพราะตัวนี้แหละไอเตีย ไอน้ำมันเครื่องเข้ามา ลองอุดดูก่อนครับ ตัดตอนตรงนี้ ต้องอุดให้มันระเหยอยู่ในนี้ครับ ต้องมีวิธี แต่วันนี้จะลองดูก่อน แต่ตอนนี้เราล้างลิ้นละ ล้างน้ำมันเครื่อง ทดลองดูตามในเน็ตนะครับ เขาบอกให้ไม่ต้องเอาน้ำเข้าไปเลี้ยงเลย ตัดวงจรก่อน เราก็บายพาสเลย วิ่งกลับเลย ปกติมันต้องทำงานตามท่อมันใช่ไหมครับ แล้วก็จากแทนที่มันจะวิ่งเข้านี่ เรามาออกตรงนี้ แล้วก็มาเข้าตรงนี้ แล้วก็ให้มันวิ่งกลับไปนี่แหละ ไม่ต้องเข้าลิ้นจบ